สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลดไปอีกแล้วนะคะ กับหุ่นดีหุ่น firm นะคะ แล้วก็นะคะวันนี้มาเป็นหมวยค่ะนะคะเอาหมวยไหมคะนะคะ เราสามารถแต่งหน้าได้ทุกแนวทุกแบบนะคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเรานะคะหน้าเด็กทุกวันเลยนะคะ หน้าเด็กทำไมคะมีอะไรคะมีสินค้าดีๆอะไรคะนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะคะ คือ Sm ชานมและก็ Sm กาแฟนะคะแล้วก็มี Sm โกโก้ด้วยนะคะขออนุญาตนะคะอยู่ข้างในนะคะมีสามรสชาตินะคะ แต่ว่านะคะว่าจะทานนะคะวันนี้นะคะ อ่ะนะคะ จะทานเป็นนะคะ จะทานเป็นชาไทยนะคะนี่เลยนะคะ ซึ่งมีนะคะคอลลาเจนเปปไทด์อยู่ในนี้ด้วยนะคะทำให้เราผิวสวยผิวใสผิวดีนะคะ ชาไทยของเรานะคะหนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะ ก่อนที่เราแบบว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ เราออกกำลังกายแล้วเนาะบางคนก็ออกกำลังกายตอนเช้าบางคนก็ออกกำลังกายตอนเย็นเนาะออกกำลังกายแล้วเรากินโปรตีนแล้วนะคะพอกินโปรตีนนะคะ ในระหว่างวันนะคะ คือแบบว่าเราเป็นคนที่หิวนะคะ จุกจิกกินจุกจิกหิวจุกจิกขนมนมเนยเค้กนู่นนี่นั่นนะคะ ทานทุกอย่างนะคะ แล้วทำให้แบบว่าร่างกายเนี่ยนะคะสะสมไขมันนะคะ ส่วนเกินทำให้มีเซลลูไลท์นะคะ ที่ขาที่แขนนะคะทำให้แบบว่าดูแล้วใส่กางเกงแล้วไม่น่าไม่สวยอะไรประมาณนี้กางเกงขาสั้นแล้วไม่สวยต้องใส่ขายาวอะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ คิดว่าทุกคนนะคะสามสิบห้าแล้วนะคะ พลังงานเผาผลาญก็จะน้อยลงใช่ไหมเราก็ต้องนะคะ มีตัวช่วยที่ดีค่ะนะคะ ซึ่งเป็นชาไทยของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็นะคะ Sm ชาไทย Sm กับกาแฟ Sm โกโก้นะคะหนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะสิบซองนะคะทุกอย่างเลยนะคะหนึ่งกล่องนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อืมใส่น้ำน้อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่ากินเป็นแบบเย็นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเย็นเนี่ยเราสามารถใส่สองซองได้แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะอร่อยเหมือนชาไข่มุกเลยนะคะ แล้วเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะกินชาไข่มุกนะคะ ก็ นะคะ มีบุกนะคะ บุกไข่มุกนะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ อร่อยมากๆนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะคะอย่าว่างๆถ้ามีบุกไข่มุกเนี่ยอย่ามาทำกัน อืม ยอดค่ะทุกคนค่ะนะคะหนึ่งกล่องนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ วันนี้ค่ะซื้อห้ากล่องเราจะแถมให้เลยนะคะ แก้วชงร้อนค่ะนะคะหนึ่งแก้วนะคะ เอาไปชงร้อนกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อสิบกล่องนะคะ เราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ เราจะมีนะคะ เพิ่มในการเผาผลาญ double สองให้นะคะ อีกสองกล่องนะคะ วันนี้อยู่ข้างในนะคะ อืม ก็ดูใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ของเรารีวิวเยอะแยะมากมายค่ะนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกนะคะ หรือแล้วแต่นะคะว่าวันนี้อยากจะลองก่อนทดลองลองก่อนนะคะ ซื้อหนึ่งกล่องก่อนนะคะ เราก็มีแถมให้นะคะ แก้วชงร้อนไปฟรีๆนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทส่งให้ฟรีๆเลยนะคะ เฉพาะนะคะ ใต้เมนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจ